วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวสินค้านะครับ ตัวนี้นะครับชื่อว่ากาแฟ We Coffee นะครับก็คือราคาขายนะครับอยู่ที่ห่อหนึ่งนะครับ สองร้อยหกสิบ บาทนะครับ ซื้อ สองห่อนะครับ ลดพิเศษช่วงโปรโมชั่นนะครับสองห่อห้าร้อยนะครับ แต่ถ้าอยากได้ถูกกว่านี้คุณต้องสมัครเป็นสมาชิกนะครับ ถ้าเป็นสมาชิกซื้อได้ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับกาแฟ We Coffee S ยี่สิบสาม in หนึ่ง นะครับ ตัวต่อมานะครับตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า We Coffee S นะครับ กล่องหนึ่งนะครับอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับสองกล่อง หกร้อย บาท เฉลี่ยกล่องละ สามร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าอยากได้ถูกกว่านี้ต้องสมัครเป็นสมาชิกนะครับ กล่องหนึ่งราคาสมาชิกจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ บาทนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือตัวนี้นะครับ ชื่อว่า We Fiber นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ดีท็อกซ์ นะครับทำความสะอาดร่างกายของเรานะครับ ได้ทั้งหมด สี่ ระบบเลยนะครับ ก็คือลำไส้ระบบเลือดแล้วก็ตับแล้วก็ไตนะครับ ตัว We Fiber ตัวนี้นะครับ ราคาขายปลีกจะอยู่ที่ หนึ่ง กล่องนะครับ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าอยากได้ถูกกว่านี้คือจะต้องสมัครเป็นสมาชิกนะครับ จะซื้อได้ในราคากล่องหนึ่งนะครับ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้ชื่อว่า We Collagen Plus นะครับ เป็นคอลลาเจนที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ซึ่งมีคอลลาเจนอยู่ทั้งหมด สาม อย่างนะครับ ที่สำคัญนะครับ มี สารสกัดริมเวอร์นะครับ จากสหรัฐอเมริกานะครับ กล่องนี้นะครับคอลลาเจนพลัสกล่องนี้นะครับ มีอยู่ทั้งหมด สิบสอง ซองนะครับ ราคาขายปลีกอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าอยากได้ถูกกว่านี้ก็ต้องสมัครเป็นสมาชิกนะครับ ก็คือกล่องหนึ่งจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สำหรับแพ็กเกจที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือแพ็กเกจ Silver นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ กาแฟเพื่อสุขภาพนะครับ ทั้งหมด เจ็ด ถุงนะครับ We Fiber อ่า สองกล่องนะครับ คอลลาเจนพลัสตัวนี้นะครับ สองกล่อง แล้วก็ตามด้วย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ก็คือ We Coffee S นะครับ สินค้าทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับ จัดโปรโมชั่นตำแหน่ง Silver นะครับ ราคาได้ราคาสมาชิกตั้งแต่เริ่มทำธุรกิจเลยนะครับ ก็คืออยู่ที่ สามพันแปดร้อยสิบ บาทนะครับ ดังนั้นใครที่สนใจอยากจะเป็นสมาชิก ทัก inbox มาหาผมได้เลยนะครับ หรือทักเข้ามาที่เพจ We Coffee ยู ดี นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเตรียมตัวส่งแพ็กเกจชุดนี้นะครับ ไปให้กับสมาชิกก่อนนะครับสำหรับ ผมนะครับ ใครสนใจนะครับ We Success นะครับ ธุรกิจหลักร้อยรายได้หลักล้านนะครับ สวัสดีครับ